ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่ โคกหนองนา แปลงนายถนอมเกตนาค บ้านสาครพัฒนาหมู่ที่ 6 ตำบลหนองแวง อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี ในการพัฒนาสถานที่โคกหนองนาจะทำการเพาะปลูกพืชตามฤดูกาลปลูกผลไม้เลี้ยงสัตว์ สามารถนำสิ่งที่เพาะปลูกมาประกอบอาหารทำให้สามารถสร้างความมั่นคงทางอาหารภายในครัวเรือน อีกทั้งยังมีการแจกต้นกล้าให้กับผู้ที่ต้องการนำกลับไปปลูกและจำหน่าย เพื่อให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นควบคู่กับการประชาสัมพันธ์การอบรมให้ความรู้แก่คนในชุมชน หรือผู้ที่สนใจเพื่อให้เข้าใจถึงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่จะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของทุกคนต่อไป